แอ่วเหนือกันเจ้าวันนี้พาทุกท่านมาชมธรรมชาติบนยอดดอย เป็นธรรมชาติที่สวยงามมีหมอกลง ยอดดอยสวยงาม เป็นเส้นทางระหว่าง เพชรบูรณ์ สู่พิษณุโลก ทางเส้นเขาค้อ ตรงนี้เป็นเนินเขา ตรงวัด ผาซ่อนแก้ว เขาค้อเพชรบูรณ์ครับ ตอนนี้ให้ชมบรรยากาศตอนนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวจะให้ ค่อยๆชมไปลายทางไปครับ ครับถ้าหากว่าท่านใดผ่านมาทางนี้ก็สามารถแวะ พัก จุดชมวิวต่างๆได้ มีหลากหลายจุดริมทางไว้ให้พักแวะกันนะ และได้ช่วยอุดหนุน ชุมชนด้วย ชุมชนก็จะมีผลิตภัณฑ์การเกษตร ของป่าของกินของใช้มา จำหน่ายให้กับผู้ที่ สัญจรผ่านไปมาข้างทาง ซึ่งเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่มีธรรมชาติสวยงาม และมีจุดชมวิวให้ดู ให้ดูกันตลอดเส้นทาง ก็ขับไปก็ อย่ามองชมวิวเพลิน ก็ขับด้วยความระมัดระวัง สำหรับจะชมวิวก็จอดชมได้ดูได้ สำหรับคลิปนี้ ก็นำภาพ ความงามของธรรมชาติบนถนนสายเพชรบูรณ์ พิษณุโลก ให้ทุกคนได้ดูได้ชมกัน ก็ขอความสุข จงมีแด่ทุกท่านโชคดีมีชัย สู่ที่หมายด้วยความสวัสดี คลิปนี้ขอให้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน